สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ ภูมิใจในความเป็นไทย ภูมิใจในผ้าไทย เรียกรับใช้หญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีผ้าฝ้ายแท้ๆทอมือค่ะคุณลูกค้าขาหมักโคลนมาให้คุณลูกค้าได้ชมค่ะคุณลูกค้า วันนี้หญิงได้มาที่เอวสามสิบนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทอมือค่ะคุณลูกค้าขาหนึ่งผืนหนึ่งลายหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขานี่นะคะ หมักโคลนนะคะโคลนธรรมชาติค่ะคุณลูกค้าลายสวยมากค่ะ หญิงขายอยู่ที่ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่คือคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปตัดอีกนะคะ ก็คือเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปค่ะคุณลูกค้าขาหญิงมีผ้า ซับในให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าอัดผ้ากาวให้เรียบร้อย ทรงผิวมากค่ะคุณลูกค้า แล้วก็อยู่ทรงรุ่นนี้ไม่ไม่ต้องรีดเลยค่ะ ดูสิคะคุณลูกค้าเป็นงานทอมือ ตีนจกส่วนนี้ก็คือเป็นงานทอมือผืนเดียวกันเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ได้ไม่ได้แยกชิ้นที่จะมาต่อให้เป็นตีนจกอีกค่ะ สีธรรมชาติสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะสั่งซื้อกับหญิงนะคะ รีบๆเลยนะคะ อย่างที่หญิงบอก หญิงมีเพียงหนึ่งถุงหนึ่งลายหนึ่งสีอย่างนี้แค่นั้นเองค่ะ อย่างเขาผสมสีมาอย่างนี้ ก็จะมีเพียงหนึ่งสีอย่างนี้หนึ่งลายอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด หญิงมีบริมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะให้หญิงเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เบอร์ที่หญิงให้ไปนะคะ คุณลูกค้าสามารถ add ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ หญิงรอรับสายอยู่นะคะ นี่ค่ะหนึ่งผืนหนึ่งเดียวเป็นงานทอมือสวยๆของกลุ่มแม่บ้าน ภูมิใจผ้าไทยใส่ได้สวยๆเลยคุณลูกค้าขาผ้านิ่มมากหมักโคลนธรรมชาตินี่ค่ะคุณลูกค้าลายนี้สวยมากเป็นลายต้นสนนะคะคุณลูกค้าออกสีม่วง รับรองว่าสีนี้ใส่ไปโดดเด่นมากเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ